แต่ละอันมันใหญ่กันมาก
สวัสดีค่ะ
หนูต้อง
วันนี้นาซนีนมาอยู่ที่คาเฟ่เด็กนะครับ ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ชื่อว่า
อาบได้ด้วย
Timberland นะครับ
มันมีอันให้อาบด้วย
มีอะไรลูก อันนั้นคืออะไร
มันมีที่ให้อาบ
อ๋อ ที่ล้างมือ เป็นที่ล้างมือล้างเท้าลูก โอ้นี่นะครับ เป็นโซน อันนี้ตรงนี้เป็นโซน outdoor นะครับ นี่ playground ลมเย็นมากเลยต้นไม้ล้อมรอบมากเลยครับ อ๋อ นี่ที่โอ้สถานที่เขาดีมากเลยนะ มีหมู่บ้าน แล้วก็อันนี้อยู่ของตรงข้างหน้าหมู่บ้านนะครับ นี่
สวัสดี
สวัสดี ทำอะไรเด็กน้อย ในสไลเดอร์ลงมาสิ หนึ่งสองสาม
ยืดแน่นอน
โอ้โห ลื่นมาก
เจ็บ
เจ็บก้นเลยไหนลองปีนสินี่ปีนภูเขาหน่อยปีนภูเขาขึ้น โอ้ย <laughs> ล้มเลย ปีนขึ้นดู
อัน
อึ๊บอึ๊บ
นี้หนูจะไม่ใช้มือนะ
โอเค ลองดูสิจะได้ไหม อึ๊บอึ๊บ
นี่มือเหรอ
โอ้โห โอ้โห เยี่ยมเลย เก่งมาก
ไม่ใช้มือก็ได้
เออใช่
อันนี้ หนูไม่ใช้มือก็ได้บันได
เหรอ
บ้านมีบันไดด้วย
มีบันไดขึ้นด้วยโนฝั่งขึ้นทางโน้น ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด น่าเอาสโนมาวิ่งเล่นจังเลยลูก
ใช่เหมาะกับวิ่งเล่นมากกว่า
<laughs> ใช่ใช่สโนตอนนี้สโนนอนอยู่ที่ห้องนะครับ มาพามาเที่ยวมาหาปู่ใช่ไหม
ใช่
พามาเยี่ยมปู่นะครับที่ขอนแก่นนะ
มาหาปู่แล้วก็มาที่
ใช่
มาหาปู่แล้วก็มานี่
ค่ะ แล้วก็พามาเที่ยวก่อนเดี๋ยวตอนเย็นไปหาปู่ใหม่
นี่
<laughs> ไหนโอ้เตะบอลไหนเตะยังไงปั้มเอ้ยเก่งเลย
เตะบอลกัน เอามันไป
โอ้โอ้มีอันนี้ด้วยนี่ม้าหมุน นั่งไหมนั่งม้าหมุนไหม นี่ม้าหมุน
เฮ้ย
โอ้โหครับ
ป้าดูนะ
ครับ โอ้โห ระวังนะลูกเดี๋ยวเตะโดนกระจกร้านเขานะ เออเออตุ๊บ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 โอ้โห คู่แข่งนี่คู่แข่งทีมหมอนทองนะครับ
เฮ้ยวะ
<laughs> ใช่ไหมโอ้ไม่ใช่เหรอ
อุ้ยอันนี้ฟีบมากมาจับดูสิฟีบมาก
อ๋อมันแบนละ โอ้ลมมันออกแล้วใช่ไหม
อ๋อนี่ตัวนี้
อืมค่ะ
อันนี้ตัวอะไรเนี่ยสามตา
ตัวอะไรอ่ะ ตัวเอเลี่ยน
ตัวยีดาเดียยังยังยัง ตัวยียัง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 
<laughs> เขาเรียกว่าตัวเอเลี่ยนหรือเปล่าโอ้ยนี่นะเตะไปเลย <laughs> โอ้
จะออกมาเลยนะ
ออกนอกสนามเลยโอ้ย
บ้านแต่ละอันมันใหญ่มาก
ใช่ค่ะ เอ้ย <laughs> โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอ้ยไม่โดน โอ้ย โอ้ย
เจอแล้ว
โอ้เจอแล้ว
นี่จะเข้าเอง
อ๋ออ๋อนี่เหรอตรงนี้เป็นที่เก็บเหรอคะ
ใช่
อ๋อ
ป้าดูอันนี้นะหนูไม่ใช้มือนะ
โอเคไหนดูสิ อึ๊บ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 โอ้ยเกือบโอ้เก่งเลยค่ะ ไป
ไม่เร็วมาก
ต่อแล้วอันนี้หนูไต่เป็นยัง
เป็นบ้านต้นไม้
เป็นบ้านเหรอแล้วอันนี้หนูไต่เป็นยังเนี่ยตาข่าย
อันนี้เป็นบ้านต้นไม้
เป็นบ้านต้นไม้
เราจะลงต้องลงแต่
วึบโอ้ยเจ็บก้นเลยไหลเจ็บก้นเลยเหรอ
ว่า
ไหลเจ็บก้นเลยเหรอ อืมตืด ตืด จึงจึงจึง อ่ะจึงจึงจึง
ที่โรงเรียนก็มีแบบนี้
เหรอ
โอเค
อยู่ข้างบนเหรอมีมาใหม่เหรอ
อันนี้ก็มี
อันใหม่หรืออันเก่า
อันเก่าอันนี้อันเก่า
อันเก่าอ๋อยังมีอันเก่าอยู่
อันนี้อันเก่าที่โรงเรียนแต่ว่าถ้าเป็นอันใหม่มันจะเป็นรุ่นสีขาว
เหรอ
แต่ว่าถ้าอันเก่ามันจะเป็นรุ่นสีน้ำตาล
เหรอคะอ๋อ
ใช้ที่โรงเรียนรู้
เหรอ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  อืมหนูก็สนุกเลยนะสิเล่นที่โรงเรียน ใช่ไหม
ครูพาหนูไปเล่นอันใหม่แล้ว
อืม หนูเล่นอันใหม่แล้ว
แต่ว่าพอเล่น ครึ่งนึงแต่ว่าพอเล่นอันนึงใช่ไหม
ครับอ่านเลยลงหนึ่งสองสามโอ้เหรอ
ครูกดกิ่งให้ไปกินข้าว ไปกินจับก้นมา
อ๋อเล่นเล่นเสร็จก็ไปกินข้าวอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อโอ้นี่มีม้าดึงด้วยเขาเรียกว่าอะไรม้ากระดกนี่เขาเรียกว่าม้ากระดก
ใช่ เล่นด้วย
มาป่าเล่นด้วย โอ้
แต่ว่า
ย
เราไม่นั่ง
อย่าเพิ่งสิฟ้ายังไม่ทันจะได้ขึ้นเลยโอเค
ลงไม่ได้
เอาทำไมหนูไม่ลงล่ะ ลงสิ <laughs> ลงไม่ได้เหรอ เออฟ้าต้องโยกให้ใช่ไหมอ่าเออ <laughs> เออ พอแล้ว อ้ายติดฟ้าอยู่
มันก็ลงมาดิ
นั้นเองก็ปล่อยสิฟ้าจะได้ลง
ลงไปแล้ว
<laughs>
ไม่เก่งเก่งเก่ง
มาเด้งเด้งเด้ง อึ้งดึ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 
อันนี้เหมือนที่
ง โอ้อันนี้เป็นอะไร
ขับรถสัส
เป็นแมลงเต่าทองหรือเปล่าเนี่ย เป็นตัวเต่าทอง
ฟ้าอันนี้ที่ขับรถสัส
เป็นที่ขับรถเลยล่ะ โอ้ มีที่จับด้วยแว่แว่
ว้าว นี่ไง
<laughs>
อุ้ยอะไรเหมือนม้าเลย
อันนี้ตัวอะไรตัวแรด
เดี๋ยวมาดู
เนี่ยมีหน่อด้วยเนี่ยหรือไดโนเสาร์ไดโนเสาร์หรือเปล่า
ป้าแล้วหนูกระโดดอันนี้ให้ทุกคนดู
เหรอ เอออ่ะเดินนี้ไหนกระโดดข้ามได้ไหม โอ้โอ้ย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 หนูทำได้ด้วยเหรอ เออเอออ่ะไปไปให้ครบเลย ไปไปให้ถึงอันสุดท้ายอึ๊บอึ๊บ ว้าย
อันนี้สูง
<laughs> ระวังสูงมากใช่ระวังเจ็บขาเดี๋ยวเจ็บขา อืม
อุ้ยสีม่วงอาจจะสูงกว่า
สีม่วงสูงกว่าเหรอสีม่วงสูงสุด
ป้าแต่ว่าไปดูฝั่งนั้นก่อนไปดู
สีส้มสีส้มบอกว่าสีส้มน่าจะสูงสุด ไหนไปดูอะไรคะดูอะไรลูก
ฝั่งนั้นก็มีนะ
ฮะ
แต่ว่าฝั่งนั้นมันมี
เฮ้ยกระเบื้องเหมือนห้องน้ำเราเลยอะลูก เนี่ยกระเบื้องเหมือนกระเบื้องห้องน้ำเราเลยลายเดียวกันเลย ห้องน้ำเราอะ
ไม่สบู่
<laughs> มีสบู่ล้างมือ
อันนี้ถามว่า
เวลา อันนี้สำหรับเด็กตัวเล็กเด็กเล็กหน่อยอันนี้นั่นนี่อันนี้ถึงค่ะอันนู้นเป็นอะไรอันนู้นก็เป็นล้างมือเหมือนล้างเท้า ฝั่งนู้นล้างเท้าลูกมี
ของเด็กกับของผู้ใหญ่สอง่
ใช ใช่แล้วก็มีห้องน้ำห้องน้ำนี่อยู่ด้านหลัง โอ้โหปีนเลยเหรอลูกเดี๋ยวเจ็บนะ
ไม่มีอันนี้ด้วย
แล้วมันปีนได้เหรอลูก
ปีนได้
ปีนได้เหรอปีนแล้วก็ไหล
ที่โรงเรียนหนูเคยปีนแล้ว
เหรออย่างเงี้ยเหรอมีแบบนี้ด้วยเหรอที่โรงเรียน
มี
แบบนี้เลย
ใช่ลอดได้เข้า
รอได้
ลอดได้
อืม
ตรงนี้แล้ว
อืม
ก็ขึ้นได้ตรงนี้
อ๋อเหรอโอ
แต่ว่าแค่ของที่โรงเรียนมาสูงกว่าแค่นี้
้ สูงกว่าสูงกว่านี้อีกเหรอ
ใช่สูงกว่านี้
โอ้ สูงมากมากเลย ฮึบ นี่ มีรถด้วยแล้วโอ้ย เฮ้ย เขามีปีกด้วยอ่ะป๊าป๊าเพิ่งเห็น
ใช่ไง
ป๊าป๊าเพิ่งเห็นนะลูกเขามีปีกด้วย ขึ้นได้ไหม
ไม่ได้
ขึ้นไม่ได้เอาป๊าจับให้ก่อน ขึ้นหนึ่งสองสาม
โอเค
ได้ยัง
ขึ้นได้
เฮ้ยนี่มันโยกแล้วนี่ลูก นี่มันโยกแล้วอย่าไปจับเยอะนะพร้อมยังป๊าหมุนให้หนึ่งสองสาม
แรงแรง
แรงๆเลย แรงๆเลย
ให้แรงอีกครั้ง
<laughs>
ให้แรงกว่าเมื่อกี้อีกอ่ะ
เหรอ โอ้ย เออ <laughs> แรงยัง <laughs> แรงยัง แรงยัง
แรงมาก
<laughs>
อันนี้แรงกว่าที่คิดอีกนะ
แรงเลยดูสิแรงแล้วโอ้
ว้าว
พอยัง
ว้าวว้าวมันหัวมันหัวมันหัว
อันนี้โรงเรียนมีไหมแบบนี้ มีไหม
ไม่มีแต่ว่าอันให
ไม่มีหรอกไม่
ม่มี
เอาตกลงมีแล้วเหรอ
อันใหม่มี
มีแบบนี้ละ โอ
แต่ว่าอันเก่าไม่มี
้ แต่อย่าไปเล่นกับเพื่อนเยอะนะ อันนี้อันตราย เดี๋ยวเพื่อนหมุนเร็วเกินไปแล้วตก
แต่ว่า
ปลิวเลยนะ
ป้าแต่ว่าสนามเด็กเล่นเก่ามันจะมีเป็นยกเยกเหมือนอันนั้นอะเหมือนมาเลยต่อ
อ๋อ อ๋อ เหมือนแมลงเต่าทอง
ป้าเขาขับรถก่อนนะ
โอเค ขับรถนี่ขับรถในนี้เลยเนี่ยวนตุ๊ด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 ไปเลย
กดสตาร์ทรถไว้
ไปเลยแว้นแว้นแว้นเด็กแว้นไปเลย <laughs> ไม่เอาละ
ไม่เอาแล้วอ่ะ
อ่ะไป เออ
อุ้ยอันนี้ฟีบมาก
ฟีบเลย
เจ๋ง
แบนเลย <laughs>
มันแต่
แล้วที่ร้านเราแบนยัง
ไม่ค่อยจะแบนเท่าไหร่
ไม่ค่อยจะแบนยังได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่แต่ว่าอันนั้นมันมีเยอะ
โอเค อันนี้ยกเยกลูกอันนี้ยกเยก
อุ้ยอันนี้ของใหม่เลย
หรอ
อันนี้ที่โรงเรียนสนามเด็กเล่นใหม่มันมี
หรอ มีแบบนี้ด้วย โอ้ย โดนหน้าความทำไงเนี่ย เออ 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 ว้าย
เอาลงมาลง
รองเท้าหลุดเลย เก็บเข้าดีๆด้วยค่ะ ทองจ้ำ อึ๊บ อึ๊บ
คิดว่าเราเข้าไปข้างในดู
โอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นข้างในกันครับ ป่ะ เดี๋ยวไปดูของเล่นข้างในกันนะ มีของเล่นเยอะแยะเลย ก่อนอื่นเราต้องเก็บรองเท้าก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวรู้ข้างใน
ไป
ป้ามาเลย
ไป
ตอนนั้นก็จะมีหนัง
เหรอ ไหนคะ โอ้ มีหนังสือ ว้าว บ้านร้อยชั้นอีกแล้ว อันนี้เป็นร้อยชั้นที่ไหน ร้อยชั้นลอยฟ้า
ไม่มีอะไร
หนังสือการ์ตูนเยอะเลย โตเต๋ขอโทษ ใครกินพายแอปเปิลของฉันไป หมาน้อยมาอาบน้ำกันเถอะ โอ้ย อันนี้มีเสียงเหรอคะ เป็นไข่ มีเสียง อ๋อ มันเป็นตุ๊กตาล้มลุกลูกนี่ ปึ๊บ นี่เห็นไหม ดึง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  เห็นไหม เอ้ย มีเสียงนะลูก น่ารักดี โอ้ อ้าว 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 ขึ้นทางบันไดสิเธอ ไป ขึ้นบันไดสิลูกไป เออ ลงมา
ทำไมป้าตาแล้ว
<laughs> เออโอ้
ทำไมทำหน้าแบบนั้นอ่ะทำไมพี่ทำหน้าเหมือน
ทำไมอ่ะ ฮะ
ทำไมไม่คิดฟ้าทำหน้าแบบนั้น
<laughs> เออลื่นไหมลื่นไหมลื่นดีไหมลื่นเลยใช่ไหมชอบไหม ชอบไหม โอ้ย <laughs> เอาไหนลองไปปีนนะลูกลองไปปีนฝั่งนู้นดู อุ้ย <laughs> ทำอะไรจะต่อเลโก้เหรอ หืม เอาไปขึ้นไปเล่นก่อน ไอ้โอ้ยเบาๆเลย อ๋อเหมือนของเล่นเลยเหมือนของเล่นของแมวเลย
เขาใส่หมวกนี้ขึ้นไปได้ไหม
เป็นหมวกเลยเหรอคะโอเคไปขึ้นไป
น่ารัก
<laughs> เออ
ใส่หมวก
ใส่หมวกเลย เอาโอ้ยล่วงเลย
ไปแล้วครับ
มาแล้วครับว่ายังไงคะโอ้ยหมวกน่ารักจังเลยค่ะเป็นหมวกอะไรคะเนี่ย
หมดต้นไม้
หมวกต้นไม้
มาได้เลยกู
<laughs> ไหนเลโก้ไหน
ตัวนี้
เลโก้ใหญ่เหรอ ทำเป็นอะไรดีอ่ะ ทำเป็นรูปอะไรดีเก็บเก้าอี้ขึ้นเลยเก็บเก้าอี้เข้าไปก่อน
จำซ้ำนะ
โอเคค่ะสร้างบ้านกันเหรอคะ สร้างบ้านยังไงดีนะ
ป้าไม่รู้หรอกว่าหนูสร้างเป็นบ้าน
สร้างเป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวป้ารอดู
ห้องใช้สีชมพูอย่างเดียวเท่านั้น
<coughs> เหรอสีชมพูอย่างเดียวเลยสีอื่นป๊าเดี๋ยวแยกให้เนาะ อันนี้เจ้าสีชมพูโอ้ยเบาๆลูก อ่ะ <laughs> แล้วมันจะพอเหรอลูกสีชมพูอย่างเดียว หืม พอเหรอ
อ๋อ
แน่ใจ
แม่
ลองทำดูซิไหนทำเป็นรูปอะไรนะ <coughs> อืม โอ้ รูปอะไรอ่ะบ้านเหรอ ทำบ้านเหรอ
ไม่ใช่บ้าน
อะไรอ่ะ
เป็นแบบ
ทำเป็นสี่เหลี่ยมเหรอ เห็นรูปอะไรคะ บอกได้ยังรูปอะไร อืม งั้นเดี๋ยวให้หนูทำก่อนเนาะเดี๋ยวมาดูใหม่เนาะ โอเค โอ้ <laughs> เป็นเป็ดตีฉาบ
ทำไมมันได้เสียงแบบเนี้ย
อืมก็เป็นเป็ดไงลูกเสียงเป็ดไง
ทำไมมันนานแบบเนี้ย
เดี๋ยวก็ดับเองลูก อืม ใช่ไหม เดี๋ยวป๊าป๊าชอบแบบนี้นะลูกนี่ มันมีไฟสวยด้วย หมุนจิ๊ดเลยดูสิสวยมาก
หนูไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่
ดูลูกหมุน ทำไมอ่ะลูก ป๊าว่าสวยดีนะ
แต่ว่าที่แน่ๆเดี๋ยวหนูจะพาไปดู
ดูอะไรอ่ะลูก มีตัวหนังสือด้วย
ชอบอะไรมากที่สุด
ไหนชอบอะไรคะ ชอบโต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยเหรอ ใช่ไหม
สู้
โอ้โหมีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับโอ้ยของชอบเลยแต่งหน้าใช่ไหมโต๊ะแต่งหน้า <laughs> ไหนทำผมยังไงไรเป่าผมเหรอ โอ
แล้วปาชอบอะไรมากที่สุด
้ ป๊าป๊าชอบนอนมากกว่า
ฮะ
ป๊าป๊านอน ป๊าป๊าง่วงนอนแล้วเนี่ย
ห้ามนอน ไม่ได้แบบนี้
เหรอโอ้นี่มีนี่หนังสือนิทานเยอะแยะเลย
ปาชอบอะไรมากที่สุดหมายถึงของเล่น
ของเล่นเหรอนี่ดิป๊าป๊าตอนแม่เหล็กดีกว่าเนี่ย
ชอบเหรอ
ใช่
อุ้ย
<coughs> เนี่ยแต่เมื่อเช้าป๊าป๊าบอกให้ซื้ออันนี้ไม่เอา
ก็หนูไม่อยากชอบ
ฮะ
ก็หนูยังไม่ได้ชอบอ่ะ
โอ้ก็หนูยังไม่ชอบ เรานี่ นี่ดีกว่าเดี๋ยวสิเนี่ยเยอะแยะเลยโอ้ยนี่มันพิซซ่านี่นะ
ไหน
นี่ไง เป็นพิซซ่าเราต่อพิซซ่ากันไหม นี่เป็นพิซซ่าเลย นี่ นี่ นี่อ้าวมันไม่ครบอ่ะลูก มันได้ครึ่งเดียว <laughs> ได้พิซซ่ามาครึ่งหนึ่ง
ที่โรงเรียนหนูก็มีแบบนี้
เนี่ยเหรอ
ที่โรงเรียนหนูก็มีเป็นแบบนี้แต่ว่าแค่มันเป็น
มีเยอะไหม มีเยอะไหมอ่ะ
แต่ว่า ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ไม่ค่อยเยอะเหรอ โอ้ ฮึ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  ไปแล้วเด็กน้อยไปแล้ว โอ้ยเบาๆลูก เล่นอะไรดีอะลูก มีเล่นเยอะเลยนะออกมาดูสิลูกมา มีชุดคุณหมอโอ้ยไดโนเสาร์เต็มเลย อ๋อมีผัก นี่ผักเต็มเลยมีรถด้วย อันนี้ต้องอยู่ตรงไหนอ่ะต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มีของเล่นไม้เต็มเลยลูกนี่มีรถไม้ด้วยอ้าวถูบ้านแล้วเหรอคะโอ้ย เอาไปถูที่ร้านป๊าป๊าบ้างสิไป ช่วยป๊าป๊าทำร้านบ้างสิโอ้ยไดโนเสาร์รถไดโนเสาร์
หนูเห็นมันอยู่ตรงนี้ คะ
โอ้ยเพชรป๊าป๊าเจอเพชร
มันอยู่ตรงนี้
เฮีย ป๊าป๊าเจอเพชรด้วยโอ้น้องน้อง <laughs> น้องมาน้องมา โอ้ยไม้โอ้ยนี่ เป็นเก้าอี้ไม้แล้วก็มีแม่เหล็กนี่ต่อแม่เหล็ก ปึ๊บ โอ้กลมๆ อันไหนครับโอ้ ไดโนเสาร์ ครับ อ๋อตัวอะไร
ปีกาแฟ
ตัวอะไรนะ
น้ำมา
ตัวอะไรนะมีตัวอะไรบ้าง
แมงมุมใช่ไหมเนี่ย
แมงมุมใช่แมงมุมปีศาจ เวนอมอันนี้เวนอมเขาเรียกเวนอมนี่ไอรอนแมนนี่ไงนี่อันนี้ใครคะ
อุ้ย
อันนี้คือใคร
ไม่รู้อ่ะ
กัปตันอเมริกา
อันนี้ก็
ไม่รู้ค่ะสิ
อันนี้เหมือนกัน
พูดจาไม่น่ารักเลยเราเนี่ย
อันนี้ก็เหมือนกันนะ
เหมือนกันครับเดี๋ยวแย่งกันไง
อุ้ยกัน
<coughs> อันนั้นเดดพูล อันนี้อะไร อันนี้ใคร
ไม่รู้อ่ะอุลตร้าแมนเหรอ
อันนี้ใคร ไอรอนแมน
<laughs>
ไอรอนแมน
เดี๋ยวคะ
นี่ไง เหมือนกับปีศาจนี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวฮะอันนี้เดี๋ยวฮะของจริงอันนี้เดี๋ยว
นะครับจริงเหรอ อ๋อ โหมีสิงโต นี่ดูนี่ นี่ไงมีอันนี้ด้วยนะขา อ๋อมีหมูเด้งเลย ไม่รู้สิลูก เอาไปเข้าเตาอบไว้เหรอ อ๋อ ครับ
เอาไปให้กินหน่อย
เอาไปไหนอ่ะหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งนี่ไงหมูเด้งอยู่นี่ลูก สองตัวเลยอ่ะมีสองตัวเลย โอ้ มาชุดเบเกอรี่อะค่ะ ดังไหมอ๋อดังอยู่ ดังเหมือนกันอ๋อมีที่ทำไอติมด้วยนี่ไง เปิดแช่จะเป็นที่แช่ไอติม ปึ๊บเปิดอันนี้เป็นอะไรคะอันนี้เป็นโมจิเหรอขนมอ๋อนี่เป็นไอศครีม แล้วมันต้องมีอะไรวางข้างบนอีกเหรอลูก มีไหม ต้องมีอะไรวางข้างบนไหม ไม่มีเหรอ
ไม่รู้
ไม่มีเลยเป็นขนมปังอุ้ยชุดน่ารักตัวนี้ นี่ชุดน้ำชา ชุดน้ำชาน่ารักแต่งสีสวย สวยไหม
ชอบอะแต่ว่าหนูไม่ชอบ
สีสวยไหม เหรอในตู้มีอะไรไหมมีอะไรแอบอยู่ไหม ไม่มี นี่เรามีไหมไม่มี ไม่มี อันนี้มีตู้เย็นเปิดดูสิโอ้โล่งโจ้งเลยตู้เย็น มีสำหรับเรียนรู้นะครับโอ้อันนี้อะไรอันนี้เป็นแม่คูณสองอ๋อลบกันนี่นา อันนี้เป็นลบนะครับหน่วยลบ1ลบ1 2 3 4 5อันนี้เป็น1อันนี้เป็นเลข2 3 4 5 6 7 8 9 10
1 บวก 1กลายเป็น 2 2บวก
มีการติดลบกัน
2 กลายเป็น4 4บวก 4กลายเป็น8
ใช่
8บวก 8กลายเป็น 16
<laughs> อืมค่ะ
1บวก 1กลายเป็น2 2บวก 2กลายเป็น4
อืมใช่ครับ
4บวก 4กลายเป็น8 8บวก 8ได้16
ได้16ใช่ค่ะ อืม
ที่โรงเรียนเขาก็มีครูแบบนี้แหละ
แบบนี้เหรอมีด้วยเหรอคะ
ค่ะที่โรงเรียน
แล้วทำไมหนูยังจำไม่ได้เหรอลูก
เราได้แค่นี้
จำได้แค่นี้ โอ้โห
อันนี้เป็นที่
ที่ย่างบาร์บีคิวใช่ไหม
แล้วป้าเอาก้อนมาโดนหัวหนูทำไมเนี่ย
<laughs> <laughs> เป็นที่ย่างบาร์บีคิวเลย
ป้า แล้วป้าเอาหัวแล้วป้าเอาอันนี้มาโดนหัวหนูทำไม
จ๋า อ๋อโดนเหรอคะ
โดนอะไรไม่โดนได้ไงเล่าเว้ย
เอาเอาเหรอคะโอ้ป๊าขอโทษค่ะ อันนี้ทำอะไรหรือทำอะไรคะต้มอะไร ต้มอะไร
กาฟีดู
โอ้
กาฟีดู
หลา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  หืม นี่ดูสิเนี่ยมีของเล่นเยอะแยะเลยตุ๊กตาเต็มเลยครับตุ๊กตาสัตว์ทั้งนั้นเลยมีทั้งสัตว์ป่าสัตว์เลี้ยงด้วยโอ้ไดโนเสาร์ ว้าว แล้วข้างล่างมันเป็นรถนะครับเห็นรถ ของเล่นเยอะมาก ครับว่าไงลูก ว่าไงครับโอ้ยหมุนได้เหรอ
มาดูก่อนนะ ใช่หมุนได้
หมุนได้ด้วยโอ้ป๊าไม่รู้นะเนี่ย
อันนี้ก็หมุนได้
<coughs> เหรอคะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่ทำอะไร อันนี้ไม่มีเหรอไม่ได้ทำอะไรหรือกดได้กดไม่ได้ ดึงไม่ได้ไม่รู้ทำอะไรเหมือนกันอันนี้ เสียบดีๆ โอ้แล้วก็หมุนเลยใช่ไหมหมุนขาย เออหมุนปุ๊บวิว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  แล้วฝั่งนี้ก็มีนะคร
เดี๋ยวหันูขอกวาด
บ นี่ครับผม
ป้า
อ๋อฝั่งนี้เยอะแยะเลยโอ้ยมีแท็บเล็ตด้วย
แท็บเล็ต
เล่นยังไงอะลูก เล่นยังไง
โอ้ยป้า
เปิดตรงไหนเปิดตรงนี้ อ่ะเปิดไม่ติด ฐานน่าจะหมด เนี่ยอันนี้มีเสียงนะลูกเนี่ยนี่ อ๋อไม่ติดละ ไม่ติดแล้วนะครับไม่มีตัวหนอนตีตัวหนอน <coughs> ว่าไงลูก อาฟาทำอะไร ได้ไหมใส่ได้ไหม
ปกติมันจะต่อได้แต่ว่าครั้งนี้มันน่าจะ
ใส่ได้ไหม หรอ อ๋อใส่ไม่ได้ใช่ไหมยัดไม่เข้าใช่ไหมอ้าวได้แล้วนี่ไงได้ยัง ได้แล้ว
ได้แล้วฝั่งนี้
อ๋อนี่ไงตอนนี้ยังอีกนิดนึง ไม่เข้า ใส่มาฝั่งนี้มันขาดลูกอันนี้มันขาดแล้วก็ข้างนี้สินี่รูใหญ่ รูใหญ่อยู่ไหนรูใหญ่ ข้างไหนใหญ่ข้างนู้นข้างนู้นข้างนู้นใหญ่ หรือว่าเท่ากัน
ก็เท่ากันนี่
หรออันนี้ใหญ่กว่านี่ใหญ่กว่านี่ไง นี่ไงเลยก็ดันเข้าไปแรงๆฟึบ เออนี่ไงได้แล้ว <laughs>